อ่ะ
เอาละครับไปแลกกันต่อที่สมุยในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี่คึกคักมาก
อืม อืม
นักวิ่งเซ่ห้าพันคนโยติโกมุยนะครับมากำวิ่งสมุยรันสองพันยี่สิบสองปีแรกนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาประสบความสำเร็จต่างในแง่ของการท่องเที่ยวการเสริมสร้างสุขภาพจนมีความประทับใจให้กับนักวิ่งผู้พิชิตรอบเกาะมุยถูกใจนักวิ่งปีหน้าจะมาอีกนะครับนะ
ค่ะ
โดยสำหรับมหกรรมวิ่งสมุยรันสองพันยี่สิบสองปีแรกนะครับอันนี้จัดขึ้นมาวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมามีการแข่งขันสี่ประเภทควันด้านหน้าโลมินิมาราธอนสิบโลฮาฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดโลและอันกล้ามาราธอนนี่วิ่งรอบเกาะเลย
อืม
ห้าสิบห้าโลครับใช้เส้นทางวิ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ซ้ำกันนะมีนักวิ่งจากทั่วไทยและทั่วโลกนะครับมากกว่าสี่สิบสามประเทศราวสี่พันคนเข้ารวมโดยเฉพาะวิ่งพิชิตรอบเกาะมุยเนี่ยห้าสิบห้าโลวิ่งน้องยอม
ค่ะ
นั่งรถอย่างเลื่อยเลยนะ <laughs> นะครับอ่าก็แน่นอนครับรูปหัวใจหรือว่าอันกล้ามาราธอนเกาะสมุยนะครับมีนักวิ่งแข่งกว่าห้าร้อยคนนั่นโอ้โหวิ่งรอบเกาะห้าร้อยคนนะ
นี่เขาใช้เวลากี่ชั่วโมงไม่รู้นะ
อ่านี่แสดงว่าการประสบความสำเร็จเลยประชาชนตลอดเส้นทางให้การต้อนรับนะครับปรบมือให้กำลังใจแจกน้ำกันวิ่งเข้าเส้นชัยในเวลานะครับนักวิ่งกลุ่มสุดท้ายนั้นเข้าประมาณตีสองเลยครับน้องยิ่งออม
อืม อ่าตีซ่องก็คือเขาวิ่งตั้งแต่แดงหัวรุ้งเหมือนกันใช่ไหมนานเมื่อนเนาะ
อืม
โดยนางสุภการยอดชุ่นค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยค่ะแกก็บอกว่าเสน่ห์ของเกาะมุยเนี่ยแหละค่ะมีทั้งความเป็นธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยววัฒนธรรมและอาหารค่ะซึ่งกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬานี่ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งของการท่องเที่ยวค่ะจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกีฬาให้เดินทางเข้ามาที่เกาะสมุยควบคู่กับการท่องเที่ยวที่ใช้บริการสปานะคะก็มีจุดเด่นแล้วก็มีมาตรฐานที่ทำให้การขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของสมุยเนี่ยฟื้นตัวต่อไปนั่นเองค่ะตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวของบ้านเราไล่ๆที่คึกคักนะพี่เบาเกลียงนะคะนักท่องเที่ยวก็นิยมมาเที่ยวกันโดยเฉพาะถ้ามีกิจกรรมพนีแล้วแลตานักท่องเที่ยวนัดเนียนเข้ามานะ
อืม ครับ ครับนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยเนี่ยเป็นชาวเอธิโอเปียนะที่เข้าคนแรกนะ
อืม ค่ะ
สามชั่วโมงว่า
โอ
รอบกอ้ไม่เห็น
รอบก็มุ้ยใช้เวลาสามชั่วโมงวะ
สามชั่วโมงว่านะครับอู้เร็วมากๆเลยนะ
เออนะคะยินดีด้วยใครที่ว่าได้รางวัลในประเภทต่างๆกันไปนะคะสำหรับงานที่ผ่านมานะ
อ่า ครับ